สวัสดียามแลงครับ ยามแลงมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสี่ หลังจากที่ เอางัวเขามาเข้าคอกแล้วนะครับ แนะนำสมาชิกใหม่ อันนี้ ลูกสาวหล่ามาใหม่ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ลูกสาวหล่าคอกครูมวลชน ให้พี่น้องเบิ่ง ไปอยากไปเลี้ยงก็ไปครับ ติดต่อได้ที่คอกครูมวลชนนี่แหละครับ นี่ก็ลูกไส้มาใหม่ ลูกไส้มาใหม่ครับ ถ้าอยากไปเป็นพ่อพันธุ์กันติดต่อมาได้ครับ ลูกไส้ เขามาขอกครูมวลชน ตัวใหม่ครับ เบิ่งชมหน้า ใครสนใจทักมาได้ครับ อันนี้หมู่เจ้าเก่า ให้เบิ่งไว้ก่อนครับเพราะท่านมีเวลาไปตลาด <laughs> ให้เบิ่งอยู่คอกสักวัน หมู่นี้ยังยังคือเก่าล่ะครับ แม่ขาวนี่ก็ยังคือเก่า พี่น้องสนใจ ก็ทักมาได้ครับ ที่คอกครูมวลชน คอกน้อยๆนะครับ เลี้ยงงัว มีความสุขกับงัวยามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพางัวออกคอกยามมื้อแลงเก็บงัวเข้าคอก ให้อาหารการอยู่การกินให้เฟี้ยง มื้อเช้าจะสิไปใหม่อีก <laughs> นี่แหละครับบริบท หม่องครูมวลชนพักผ่อน ตามประสา ครูบ้านนอก <laughs> ตามประสาครูบ้านนอก คอกนา หลังจากที่เกษียณอายุแล้วครับ เฮ็ดจั่งซี้ให้มีความสุข ในชีวิตเจ้าของ ใครสนใจลูกชายหลานะครับ ทักมาได้กับลูกสาวหลาน้อยๆพุ่น <laughs> บ่น้อยปานใดดอกว่า สีแดงองตรง ก็ได้ลูกชายหลา พร้อมเซิงครับ วันนี้ฝากตอนพี่น้องไปแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าสบายดี